เสียงบักเบิ้มได้สุดท้าย
เนี่ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ทุกอาชีพทุกสาขา ครับ มื้อนี้มาเปรียบเทียบราคาควายตลาดกับราคาบ้านๆ นะครับเด้อ สายพัฒนา สายพื้นบ้านจักหน่อยกับพัฒนาแล้ว เซิงหม่องใดกันครับผมนี่
ได้เดือนกว่าแล้ว เซิงบักเบิ้มล่ะ
ลูกเบิ้มติ
ครับ
ลูกบักเบิ้มเนาะครับเนาะ ครับ นมเต้าดีนะครับเนาะ
เอาเท่าไหร่ เอา 3,000 บ่นะ
3,000
ครับ
เบิ้มพันล้าน
แม่น
3,000 นะครับเด้อ หูดีนะครับเด้อ ตาแต้มหมด ครับ ส้มกล้วยกลางทุ่งครับพี่น้อง กลางถนนใหญ่นะครับ รถก็แล่นรวยๆ อยู่ ครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะ ของข้อขาวชัดเจนครับพี่น้อง บักพร้าวใหญ่ เลี้ยงง่ายเชื่องบ่ตื่นบ่ตื่น
บ่ โอ้ สวนคนน่ะเจ้า
แน่ คือว่าบ่ตื่น
บ่ตื่นเด้ มันมีแต่สิแล่นใส่เจ้าแหละ
ยังง่ายอยู่บ่
บ่ มันบ่หายเด้ เลี้ยงง่ายดอก
แม่มันติ ที่แรกผสมไปแล้วเดือนหนึ่ง คือท้องใหญ่แต่ติ วันนี้เดือนสองบ่นี่
เดือนที่สอง
โอ้
สองบ่ขึ้น แต่ว่าเบิ่งหีมันติดแล้ว ว่าหีมันน้อยลงแล้ว
เบิ่งเครื่องมันติ เบิ่งเครื่องมัน
เครื่องมันกันเหี่ยวนี่เดือนนึงไปแล้วครับ
โอ้ โอ้ โอ้ย แล่นใส่บักพร้าว โอ้ หน้าท้อง หน้าเอิกกว้างดี บักพร้าวใหญ่นะครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขาครับพี่น้อง ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตา เบิ่งหน้าเบิ่งตา แม่สาวใหญ่บ่ มีลูกมาจักโตแล้วครับนี่ ผ่านมานี่
อันสองสามตัวในท้องนี่ล่ะ
โอ้ สามตัว ตัวสามในท้อง
ตัวสามในท้อง
โอ้ หน้าทางดังคมเด้อครับเด้อ ควายงามๆ ควายหล่อๆ ข้อบักใหญ่ปานควายเถือกเนาะ โอ้ ครับ นมดี นมสี่เต้าครับ มาชมควายพ่อใหญ่หวันคือเก่านะครับเด้อมื้อนี้ เบิ่งลูกก่อนบ่ครับ บ่เปิดบ่หมดตัวนี้
บ่ ตัวนี้เขาบ่ได้เปิด เป็นแม่บอก
แม่บอกติ สูง 130 กว่า 130 บวก
เห็นว่ามันหยางใส่เจ้ามาตื่นเจ้า
<laughs> บ่ได้ขายได้เป็นแนวนี้เห็นแล้วจนคน เขาดีนะครับเด้อ เขาตากดีครับผม เขา โอ้ หน้าตาครับ ทรงใหญ่ทรงสูงเนาะ ย่างสง่าผ่าเผย หน้าตาคมคายครับ ปากดี ปากคาบแก้วครับ กว้างๆ โอ้ มีไฝอยู่คิ้วบ่ อยู่ตาบ่ไฝ ขวัญไหม
ขนอยู่หน้าผากมัน
ขนอยู่หน้าผากมันส้นคนเด้
แม่นอยู่
เพิ่นตีซื่อเด้อนี่ ต่อเจ้าว่า โอ้ย โอ้ย อยู่สวงหลังก็มีสร้างซ่า
บ่สนจักเทื่อเด้อล่ะ เขาเรียก
โอ้ ขวัญดีนะครับเด้อ ขาหน้าขาหลังมีเบิดครับ ขวัญดีไปนี่ครับ ท้องอ่างดี ท้องใหญ่ครับผม หางพั่วอาดลาด ว่าไปชมมากัน อีหยังก็ว่าหางดอกอะ เอ้า ไปเบิ่งตัวใหม่อีกครับ ลูกออกมาใหม่ๆ ได้อาทิตย์เดียว
ตัวนั้นล่ะ หัวบ่ด่างแต่หางดอก
มา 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 เบ้านำเนี่ย พญาควายนะครับเด้อ พ่อพญาควายเหรอพี่น้อง ลูกของอีหยังก็ขาขาวจนพูน คือหยังก็ เทพมงคลกำลังดังเด้อครับเด้อ ลูกเทพมงคลของพ่อใหญ่หวังนะครับเด้อ คนนอนเถียงเลี้ยงควาย สโลแกนว่าคนนอนเถียงเลี้ยงควายครับพี่น้อง
นอนเถียง นอน
ผู้เดียวดาย
เถียงนะ นอนเถียงเลี้ยงควาย
นอนเถียงเลี้ยงควายผู้เดียวดาย มังกรผู้เดียวดายนะครับ ให้กำลังใจกันครับผม ถูกใจก็กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเด้อ สำหรับเพื่อนๆ เข้ามาชมแล้วครับพี่น้อง อู้ ใหญ่ยาวยาวครับพี่น้อง แม่นี่ แม่ได้จักโตแล้วครับ ลูกมันนี่
โตแล้ว
ลูกสี่โต คือโตสี่นี่บ่ออกมานี่ ครับ หน้าทางดังคมครับ เขาตาก เขาใหญ่เขาดีนะครับเด้อ หน้าตาดียืดเชิดครับผม ตอนนี้วันนี้วันที่ 15 เมษายนนะครับ 65 นะครับ สงกรานต์ปีใหม่ไทย มาชมควายงามครับ นอนเถียงเลี้ยงควาย สำหรับเกษตรกร ผู้อยากได้งัวอยากได้ควายครับพี่น้อง เอฟซีอยู่เมืองนอกเมืองนา เบิ่งนำกันชมควายงามๆ ครับ เปิดหลายปานใดครับ ราคากันจะเปิดแม่ลูก
ตอนนั้นเขาเปิดเท่าไหร่ สอง มันสามตัว ตัวนั่นเลย
20 25
ครับ 25
25 คะแนนสามตัว
วันนี้มันได้สามตัวเลยบัดนี้
วันนี้สามตัวเปิดหลายปานใดครับ
ก็คือเก่าตัว
25 คะแนนนะครับเด้อ สนใจกิ่งกลางสอบถามได้ครับ พ่อหวันบ้านโนนเที่ยงนะครับ บ้านผมเองนะครับพี่น้อง อันนี้ลูกมันบ่ตัวนี้บ่ ตัวนอนอยู่
ตัวนอนอยู่ลูกมัน
ตัวนอนอยู่ครับ
ตัวนี้เด้อ ลูกบักเก้าตัวนี้
นี่เก้าเจริญหน้าตาดีเนาะ หน้าทางดีคมครับ บักเก้า ลูกตัวนั้นบ่
แม่น
อันนั้นบักเบิ้มบ่นั่น
แม่น
อันนี้เทพมงคลนะครับเด้อ ออกได้อาทิตย์หนึ่งครับ ขาขาวจั๊วะเลย ถุงน่องขาวนะครับเด้อ หางดอก ตัวแม่ครับ ตัวแม่ ถุงขาสตาร์ทแล้วแนวนี้ยาวบัดนี้ กลับมาชมนำกัน เอ้า ครับพี่น้อง เบื้องหน้า เบื้องตา เบื้องแข้ง เบื้องขา ครับ หุ่นดีครับ เล็บแข้ง เล็บขา ครับ หางดอกอีกครับ พญาควายครับ พญาควาย อันนี้สูง ความสูงครับผมนี่ประมาณ 100 40 บวกเนาะ 42 43 โอ้ ใหญ่ครับผม โอ้ ใหญ่เด้อครับเด้อ เบิ่งเจ้าของได้ครับผมนี่ เจ้าของเพิ่นยืนอยู่นี่ครับ โอ้ สูสีคนเหมือนครับผม ไปยืนทางพุ่นลิบเลย <laughs> แทบสิเห็นหัวเนาะ ก็ไป สามตัว 250,000 เด้อครับเด้อ ตัวแม่พร้อมนี่ เทพมงคลครับพี่น้อง อันนี้ลูกมันตัวเถิกบ่ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ก็ได้หลายเดือนละ ได้ 8 เดือนแล้วครับ เบิ้มนะครับเด้อ ลูกเบิ้ม 8 เดือนครับผม นอนอยู่ครับผม แม่อ้างดีครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้สนใจแม่บอกครับ เอฟซี อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่กรุงเทพฯ อยากให้พ่อแม่เลี้ยงออกกำลังกายเล่นก็ทักมาครับ 250,000 สามตัวนะครับ ออกใหม่ๆ ครับนี่ นอนอยู่นะครับพี่น้อง สวยๆ งามๆ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ เทพมงคล เทพมงคลเด้อครับเด้อ เทพมงคลขาขาวจั๊วะเลย หางดอกพร้อม โอ้ คันแม่นหน้าแดนนี่เป็นพญาควายเลยเนาะ หน้าแดนเขาให้แพงเด้ หน้าแดนหางดอก ครับ งามๆ นำกันครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเขาผม ตาแต้มแจ่มจ้ำ ก้องข้อขาวสองก้อง ชัดเจนครับพี่น้อง เล็บดีนะครับเด้อ มีไฝรอบโตเลยครับ ขวัญรอบโตเลย ขวัญขาหน้า ขวัญสวากหลัง ขวัญสวงหลัง มีเบิดเนาะ ขวัญอยู่กลางก็มีทูนข้าวเปลือก
แม่น ขนมันงาม ขนมันเป็นขนอยู่แอวนี่สอง
เออ อยู่อัน อยู่โหนก โหนกมันก็มีบ่
เออ โหนกก็มี
ครับ ขวัญงามๆ ครับผม ครับ ขวัญงามๆ นะครับเด้อ อยู่โหนกก็มีขวัญทูนข้าวเปลือก ขวัญกั้งห่มนะเพิ่นว่า ตามตำราอัตลักษณ์คนไทยครับ ถึก
มันตัวน้อย แต่ว่ามันงามเด้ ตัวนี้
เทพมงคลครับ แม่น สวยๆ งามๆ มันน้อยอยู่บ่ บ่น้อยเด้ ขายาว
แต่ผมว่ามันน้อย แต่บักอันนี้มันออกมาใหญ่เด้
ตัวนี้ เอาไล่ลุกไป กินหญ้าไป เบิ้ม ครับผม อู้ นี่เบิ้มก็ใหญ่อยู่ครับผม ได้ 8 เดือนครับผม สูงประมาณ 120 ได้เนาะ
8 เดือนหรือ 10 เดือน
8 เดือน 10 เดือนครับผม ตัวนี้ของ
ของเก้าเจริญ
เก้าเจริญ โอ้ ท่าทางดีครับ ตัวเถิกคือกัน ผู้ใดอยากสนใจ พอบอก
ใหญ่เก้าเจริญ
ลูกใหญ่ยักษ์
หน้าตาดี
ขายบ่ตัวนี้ เปิดบ่นี่ อยากได้ ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์
อันนั้นก็โทรมาถามก็ได้
โทรมาติดต่อได้ครับผม จริงกลางโทรมาเด้อครับเด้อ เบอร์โทรใต้คลิปครับ เก้าเจริญก็มี เบิ้มพันล้านก็มี ใผอยากได้เป็นพ่อบอกครับผม อยากได้เป็นพ่อพันธุ์ครับ หน้าตาดีๆ เก้าเจริญครับ เบิ้มครับ อันตัวนี้น้อยๆ โอ้ งามครับ ชม อาทิตย์หนึ่งนะครับเด้อ ได้ 7 มื้อ 8 มื้อแล้วเนาะ
ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำ หัวหลุนนะครับเด้อ เขายังบ่ทันปลง โอ้ย ขาแม่ ขา ครับ ขาดีครับ เบิ่งแม่นะครับพี่น้อง ลอดท้องแม่เหยียบได้ อ่างดีปานช้างครับ ข้างท้ายบักนาวตัด แม่กับขวัญดีครับ ซ้ายขวามีเบิด สวงหลัง ขาหน้า จักสิบรรยายบ่ถืกครับ ให้ภาพเล่าเรื่องนะครับเด้อ ภาพเล่าเรื่อง โอ้ ขวัญเบิดโตครับพี่น้อง ออกมาตัวน้อยวะติ ครับ เทพมงคลนะครับเด้อ มีดำดำแล้วก็สีทองทอง สีดอกเหล้าจักหน่อย ตาแต้มแจ่มจ้ำครับ โอ้ย คุ้นคนครับพี่น้อง บ่ย้าน คุณขวัญทูนข้าวเปลือกเลยครับผม สี่ห้า นี่ครับ ทูนข้าวเปลือกนะครับ ขวัญอยู่โหนก ขวัญอยู่ขา ห้าขวัญ หกขวัญ โอ้ หกขวัญนะครับ อยู่หน้าก็มีครับผม อยู่ตา อยู่หน้าก็มี เฮ้ย ตา บ่ย้านคน ลึงคน เทพมงคลงามๆ ครับ ขาขาวๆ ออกมาใหม่ครับ ในที่สุดก็ออกมาแล้วครับคุณแม่ครับผม น้องได้จักกิโลล่ะน้องมันน่ะ เป็นหมอเลยติ โอ้ย แม่ใหญ่ครับพี่น้อง สำหรับผู้สนใจแม่บอกครับ 250,000 นะครับ โทรถามได้ครับพี่น้อง ครับ กิ่งกลางสอบถามนะครับเด้อ อันนี้เก้าเจริญ อันนี้เบิ้มครับ เก้าเจริญโครงสร้างใหญ่ครับผม ท้ายหนาลื่นตื้น ท้ายยกสูงดีครับ กกหางใหญ่ครับ เบิ่ง ควายชุดนี้ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง 250,000 ไม่แพงนะครับ สนใจกิ่งกลางสอบถามได้ครับ ขอบคุณมากๆ ครับที่รับชม เอฟซีทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเด้อ เพชรภักดีชาแนลครับผม สำหรับเข้ามาแล้วก็ซอยกันพี่น้องเบิ่งชมนำกันครับ ครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ
มีรายได้เขาอยู่บ่
บ่ทันมีแล้ว
แน่ นานอย่างนี้ขยันแต่
ขยันเฮ็ดตัว เขาบอกให้ขยันเฮ็ด
โอ้
เฮ็ด 3 เดือนหนึ่งเนาะ เฮ็ดแต่ปีใหม่มานี่แหม
มันมีทีมอยู่บ่
บ่มีทีมหรอก คนเดียวข้อย คันมีทีมมันไล่นกไล่หนูดังแล้ว ทีม ไปนี่ไปไล่นก มื้อนี้ไปไล่หนูดังแล้ว หาปลา <laughs> ผู้หนึ่งว่าน ผู้หนึ่งไปไล่หนู ผู้หนึ่งทำท่าแล่นนั่น คนเบิ่งดีได้แล่นไล่อยู่ตุน <laughs> ก็จังม่วนแท้ว่าคนถ่ายก็ถ่าย
ผมเป็นคลิปเขานั่นไปหาปลาไหลเนาะ
เออ
มันเป็นทีมเขา
เออ เป็นทีมก็คนเบิ่งเป็นล้านหมดนะ คนอยู่กรุงเทพฯ เมืองนอกเมืองนาอยากเบิ่งอยากเห็นได้ อยากเคยเฮ็ดนะ
เขาไปตกปลาไหล
เออ
เพราะว่า
โอ้ย ว่าสุดยอดว่ะ